สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นวิดีโอแรกเลยนะครับ EP แรกของเรานะครับที่จะเดินทางกลับเมืองไทยไปเที่ยวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมมาเปิดคลิปที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าเราเตรียมตัวกำลังจะเดินทางไปเดี๋ยวนี้แหละครับ เครื่องบินเนี่ยจะขึ้นอีกน่าจะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวน้องชายภรรยาเนี่ยจะมารับเราไปที่สนามบินนะครับ ตื่นเต้นกันมากๆตอนนี้ข้างในนี้ยังดูวุ่นวายอยู่นะครับ เพราะว่ายังจัดกระเป๋ายังอะไรกันก็ขนเข้าขนออกชั่งน้ำหนักอยู่นะครับ ผมเลยรีบมาเปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสไม่มีเวลาแม้วันนี้จะเดินทางไปแล้วนะครับ ผมยังไงก็ยังไม่ไว จะถ่ายคลิปเกี่ยวกับรถฟู้ดทรัคให้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ คลิปนี้ไอตัวดูดอากาศบนรถฟู้ดทรัคนะฮะคือที่เวลาเราทำกับข้าวที่มันเขอะๆเนี่ย ครั้งนี้นะถือว่าแช่นานที่สุดนะครับคุณผู้ชมผมเอาแช่ไว้เนี่ยเดี๋ยวกลับมาจากเมืองไทยแล้วผมค่อยมาล้าง ก็น่าจะประมาณ 3 สัปดาห์เกือบๆ 1 เดือนเต็มๆนะครับอันนี้ใส่น้ำยาแล้วก็เอาฟิลเตอร์ลงไปจุ่มไว้เลยเดี๋ยวจะมาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ flight ที่เราจะไปเนี่ยเป็นคือไม่เหมือนคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วผมนั่งสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปแต่ปีนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่ นะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันต้องไปรอเครื่องนานกว่าจะถึงเมืองไทยนะครับวันนี้ก็เลยนั่ง EVA Airline นะครับนั่งจากซีแอตเทิลไปเนี่ยก็ไปลงไทเปไปเมืองไทยเนี่ยเราจะไปไหนบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือ plan เนี่ยยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ คุณผู้ชม ไม่ได้ อะไรนะฮะ ไม่ได้มาถ่ายห้องน้ำให้ดูนะ นี่ ผมซ้อมก่อนอันนี้เหมือนห้องน้ำอยู่ในเครื่องบินเลยมันจะแคบๆประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้นั่งจริงนะ นี่ให้มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง โอ้โหเมฆคุณผู้ชมดูเมฆเป็นไง 4 คนคุณผู้ชมว่าเยอะไปไหมฮะ 4 5 6 7 8 ใบจริงๆผมอยากเอาลูกไอ้นี่ไปด้วยนะเนี่ย Kettlebell
I don't know what they pack.
เอาโอเค thank you นะบอยเร็ว
Thank you.
ไป
It's okay, Dad. That's your
เดี๋ยวกินเผื่อ เดี๋ยวจะกินเผื่อ กว่าจะเช็คกระเป๋ามาได้คุณผู้ชมแทบแย่ 8 ใบนี้ต้องเฉลี่ยกันไปอีกนะฮะ เดี๋ยวถามโมก่อนว่าไปเมืองไทยเที่ยวนี้ที่แรกที่โมจะไปคืออะไร
7-Eleven.
7-Eleven เหรอ <laughs> สุดยอดที่สุดแล้วเมืองไทย ส่วนซัมเมอร์ที่แรกที่ซัมเมอร์จะไปคือ
After you and roti
ไปกี่วันไปกี่วัน
every day.
ทุกวันเลย
And I get massage and what's the thing called? The like taco thing.
ขนมเบื้อง
Yeah, I want that.
เหมือนกลับมาทำงานที่เดิมเลย ที่สนามบินเนี้ยกำลังจะขึ้นรถไป S Gate นะครับ ที่ที่ผมทำงานก็อยู่เนี่ยแหละ gate เดียวกัน มาเจอตาอยู่ที่บนรถไฟนี้เอง เดินทางกลางคืนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คนน้อยอ่ะ เมื่อกี้ตอนที่ตรวจนั่นก็เร็วมากเลย ไม่มีแถวเลยนะครับ เข้ามาได้สะดวกสบายเลย คราวที่แล้วที่ผมเดินทางด้วยสิงคโปร์เนี่ย ตอนเช้าคนเยอะ ไฟของเราเนี่ยประมาณตอนเที่ยงคืนก็เดี๋ยวนอนไปเลย น้องนโมเนี่ยสรุปแล้วว่าเร่งงานเต็มที่เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเขาต้องไปสอบด้วยนะฮะที่โรงเรียนเนี่ย แต่ว่าสอบคนเดียวนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงปิดเทอมนะฮะคุณผู้ชมก็คือ เราพยายามหาช่วงเวลาที่ว่าจะให้เด็กๆเนี่ยขาดเรียนได้น้อยที่สุดที่อเมริกานี้การขาดเรียนเนี่ยมันค่อนข้างยากเราต้องแจ้ง แล้วก็เขาจะมีกำหนดให้ไม่เกิน10 กว่าวันต่อปี มีช่วงที่น้องนโมเนี่ยคือขาดเรียนประมาณสัก 5 วัน เพราะงั้นคุณครูเลยบอกว่านโมต้องไปสอบคนเดียว เมื่อเย็นเนี้ยก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยนโมเลยไปสอบอยู่คนเดียว แล้วก็ตอนนี้มานั่งทำการบ้านต่อ แล้วก็การบ้านเนี่ยเขาจะส่งมาเป็นออนไลน์อยู่เรื่อยๆ เพราะงั้นน้องนโมนี้ก็ต้องทำส่งไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่มาเที่ยวด้วย เรามาก่อนเวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะฮะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ นั่งกันแล้วเดินก็แล้วนะครับ
แต่ดูแล้วเหมือนกับแบบไม่มีรถไฟไง ดูสายตาด้วย แล้วโมทำได้ปะ เท่าไหร่นะ รู้ได้ไงเขามีที่นับเหรอ
Oh my god, this is. Hey, I beat you.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ อยากจะขอขอบคุณคุณผู้ชมหลายคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวเราแล้วก็อวยพรเรานะครับให้เดินทางโดยปลอดภัยผมต้องขอโทษจริงๆนะว่าลงคลิปเกี่ยวกับคุณยายรัตดาทำให้หลายคนเขียนคอมเมนต์เข้ามาก็เสียน้ำตาไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่อยากจะทำให้ทุกคนต้อง เสียน้ำตาอย่างนี้นะครับ Summer thank you.
Thank you.
Thank you. เดินทางแล้วครับเดินทางแล้ว การรอคอยนี่มันช่างยากลำบากเหลือเกิน ตอนนี้การรอคอยจะสิ้นสุดแล้วครับ โอเคครับคุณผู้ชมได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ที่เรานั่งนี่นะครับคือที่นั่งแบบประหยัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับเมืองไทยแล้วเราจะได้ไม่ต้องประหยัดแล้ว เราจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับคุณผู้ชมวันนี้ นี่คุณตาอยู่ด้านนี้นะ อาโมเป็นไงบ้างที่นั่งโอเคไหม เฮ้ยของโมมัน
สุดยอด
เอ้ยโมมันเอนได้นี่
เอนแล้วเขาเอนแล้ว
อ๋อครั้ง
นี่เอนได้
เอ
โอ้ยเพิ่งเอ็นนะเดี๋ยวเขาก็ว่า
อนั่งเอ้ยเลือกที่ตรงนี้ดีเอนได้เลยนี่
เออดี
ที่ข้างหลังนะ
เออ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูหน่อย ช่วงนี้กำลังชุลมุนเห็นไหม เขาจะมีพื้นที่ตรงนี้นะอันนี้ของเราเหมือนกัน3ที่ตรงนี้ นี่นะฮะ เราสามารถเอนได้ ก็ดีมันจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น นะ
นี่แถวเราก็กว้าง
โมที่นั่งเป็นไงบ้างครับเทียบกับสิงคโปร์ คราวที่แล้ว
สุดยอด
สุดยอด
78
อะไรก็สุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปกินอะไรก็สุดยอดตลอด
โบอิ้ง787
ซัมเมอร์ก็ได้เวลาเข้านอนแล้วนะ พอดีเครื่องขึ้นก็ประมาณ 1:00 อ่ะ ท่าทางจะสบายนะอันนี้ ยังปรับตัวไม่ได้เลย ขึ้นเครื่องมาไม่ถึง2 ชั่วโมงเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟแล้ว เวลาจริงๆของเราเนี่ยที่อเมริกานี้ตอนนี้เวลาประมาณ 1:30 แต่เราก็ต้องเริ่มปรับตัวนะต้องกินข้าว จริงๆอยากนอนนะแต่ว่าเขาเปิดไฟ สว่าง Get chicken please.
How about you, ma'am?
เบียวอะไร Thank you.
There you go. Thank you.
นี่มันไม่ใช่ของว่างเล่นๆแล้วนะฮะ นี่ถือว่าอาหารหนักเลย <laughs> นี่ซัมเมอร์ก็ยังง่วงอยู่ ตี 2อะต้องกินข้าว เบียวน้ำอะไรไวน์ <laughs> ดื่มไวน์ปะล่ะ ฉลองหน่อย มื้อที่สองก่อนลงเครื่อง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาลงเครื่องที่ไทเป เวลาตอนนี้ตี 4:30นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งสายการบินไทยต่อไปที่เมืองไทยอีกประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ถึงแล้ว ทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยนะ พออายุมากขึ้นนะคุณผู้ชมได้กลับบ่อยขึ้นมันเหมือนได้มาชาร์จแบตได้มาเติมพลังนะ สมัยก่อนตอนเราหนุ่มสาวนี่คือเราจะเน้นทำงาน คือกลับเมืองไทยน้อยมากนะ แต่ละครั้งนี้ก็คือต้องมี
ทำงาน7 วัน
ทำงาน 7 วันแล้วก็ต้องมี 6 6 6 7 ปี 5 6 ปีเนี่ยกว่าจะได้กลับครั้งหนึ่ง คือช่วงนี้คือมันเหมือนแบตเตอรี่อะฮะคุณผู้ชม เวลาใช้ไปนานๆแล้วมันแบบเสื่อมอะคือมันต้อง <laughs> รีบมาชาร์จนะครับ ก็เพราะงั้นนี่ก็คืออายุด้วยนะครับ ก็เป็นสาเหตุเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้ากลับมาบ่อยขึ้นเนี่ยมันก็เติมพลังได้มากขึ้น เที่ยวนี้ก็ถือว่า 2 ปี ผ่านไป 2 ปีนะเดินทางวันนี้ด้วยความอบอุ่นจากสายการบินไทยของเรานะครับ นี่เป็นสายการบินที่น้องซัมเมอร์เขา request ไว้นะฮะ การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ขนาดเกมนะน้องซัมเมอร์เขายังสร้างขึ้นมาเกมอะไรนะ Roblox เหรอหรืออะไร เขาสร้างสายการบินไทยขึ้นมาด้วยนะ จะบอกให้วันนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วเป็นไง โอเคไหม
Yeah. It have a TV window and it has first class, business class,
หุย
and I'm gonna get a double decker one as well.
โอ้ยเฮ้ยเครื่องบินสองชั้นมีด้วยเหรอไม่เคยมีนะ คุณผู้ชม เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดบนเครื่องนี้เกิดขึ้นนะ มีคนพยายามจะเปิดประตูนะฮะ อะไรนะ เอากุญแจอ๋อก็กุญแจมือมาเลยเหรอ คือคนเมื่อกี้ใช่ป่ะ ที่เขาพยายามจะเดินออกไปไหนอะ ที่ตอนเมื่อกี้แจกอาหารแล้วเขาจะเดินไปไหนไม่รู้เนาะ เหมือนเขาจะออกไปอะ ได้ยินจากพนักงานเนี่ยแอร์โฮสเตสเล่าให้ฟังว่าเขาพยายามจะเปิดประตู ออกไปคือเขามีท่าทางแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วแหละผมคิดว่าแอร์เขาคงมีความกังวลนะ ตั้งแต่แรกแล้วแล้วคราวนี้คือได้ยินว่าเขาจะพยายามเปิดประตูออกไปตอนนี้อยู่ข้างท้ายลำนะฮะ แล้วก็มีพวกผู้โดยสารผู้ชายแข็งแรงเนี่ยช่วยกันไปล็อกอยู่ตอนนี้ ใส่กุญแจมือเลยนะฮะเห็นเขามีกุญแจมือแล้วก็ต้องเอาเข็มขัดไปรัดด้วยนะน่ะ อ๋อใช่นี่คนนี้แหละบี ใช่ ไม่แล้วตัวเขาใหญ่ด้วยอ่ะ เนี่ยกำลังจับมาแล้วก็น่าจะ เอามามัด นี่ตอนนี้นี่เรายังบินอยู่บนอากาศกันนะฮะคุณผู้ชมเขาจับล็อกมัดไว้กับที่นั่งผู้โดยสารอันสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มีผู้ชายหลายคนช่วยกัน ผู้โดยสารผู้ชายตัวใหญ่ๆนะครับก็มีฝรั่งหลายคนเลยเนี่ยเข้าไปเฝ้าแล้วก็ไปจับ ไปช่วยกันรัดอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไงคือเขาไม่ให้พวกเราลุกออกจากที่กันนะ ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าเดี๋ยวพอเครื่อง landing แล้วเนี่ยคือจะเสียเวลาหน่อยพวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะออกจากเครื่องได้นะครับเพราะว่าต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้ขึ้นมาเอาตัว ผู้ชายคนนี้ยังไงก็ตามเรามาถึงโดยปลอดภัยนะครับเดี๋ยวก็จะ landing ยังไงก็คลิปนี้อาจจะมีเรื่องตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสรุปแล้วเราก็ได้กลับ มาบ้านเราอย่างปลอดภัยนะครับก็หวังว่า วันต่อๆไปจะมีความสนุกแต่ไม่อยากตื่นเต้นอย่างนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกการบินไทยของน้องซัมเมอร์นะ โอ้โหคนถ่ายคลิปกันเต็มเลยคุณผู้ชม ฮะ เลยไม่รู้เลยว่าเป็นไงบ้างตกลงก็ใช่คือใช่คนนั้นแหละ โอ้โหทุกคน ปรบมือนะครับ ต้องปรบมือให้กับนี่หลายคนเลยข้างหลังนะครับคุณผู้ชมที่เขา มาช่วย วันนี้ทริปนี้ทริปแรกของเรานะครับวันแรกของเรานี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นนะครับแต่ว่ายังไงก็มาถึงประเทศไทยโดยปลอดภัยนะครับด้วยสายการบินไทยนะครับซึ่งต้องขอชื่นชมนะครับว่าเขารับมือได้ดีมากๆนะครับ โหแต่ใหญ่จริงๆนะที่สุวรรณภูมิอ๋อคราวที่แล้วเราไม่ได้มานี้
I don't remember this.
อ๋อนู้นนั่นเก่า แล้วมีคุณผู้ชมนี่บอกว่าช่วงนี้เมืองไทย อากาศหนาวนะครับวันนี้ผมก็เลยใส่มา3ชั้นเลย ผมขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในช่อง Djung TV นะฮะวันนี้กลับบ้านเรา
I wanna be home for the holidays, because home is only home when I'm with you. I wanna be home for the holidays, because home is only home when I'm with you. When I'm with you. I'm coming home to you. I wanna be home for the holidays. Home to you. Home to you.